เจอกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆกับเกม Lord of Nazarick ในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับไกด์มือใหม่ และก็มาจัดเรียงความสำคัญ ว่าเราควรทำอะไรก่อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางการเล่นก่อนเปิดเซิร์ฟเวอร์ C นะครับแต่ก่อนที่เราจะมารับชมคลิปนะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกม Junebiko Shop ร้านเติมเกมราคาถูก สะดวก ปลอดภัย จดทะเบียนบริษัท ไม่มี refund แน่นอน ทางร้านรับเติมเกมราคาถูกไม่ว่าจะเป็น Soul Land New World Gogo Muffin และเกมมือถืออื่นๆ อีกมากมาย ถ้าเพื่อนๆสนใจติดต่อได้ที่เพจ LINE ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับให้เราโฟกัสที่ quest หลักนะครับ นั่นก็เพราะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะปลดล็อกโหมดต่างๆ ที่ทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนะครับ หลักๆเลยนะครับก็จะปลดล็อกโหมด quest สำหรับโหมด quest นะครับ อธิบายให้เข้าใจง่ายละกัน มันก็คือ dungeon ประจำวันต่างๆ นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดัน Accessory Relic EP Glow Holy Rune Demonic Tower Echo of Time Realm of Shadow ซึ่ง dungeon ประจำวันพวกนี้นะครับ ก็จะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้น และเติบโตมากขึ้นนั่นเองนะครับ อาทิเช่น เพิ่มเลเวลตัวละคร อัปเกรด skill ต่างๆ เพิ่ม tier Accessory โดยใช้แร่นะครับ หรือแม้กระทั่งของสวมใส่หรือว่า Relic นะครับก็สามารถเพิ่ม tier ที่สูงขึ้นได้ ส่วนต่อไปก็คือ Quest รองนะครับ สามารถทำควบคู่กับ Quest หลักไปได้เลยนะครับเพราะจะได้ EXP อัพตัวละครด้วย ทีนี้เราจะโฟกัสการปั้นตัวละคร SSR นะครับ ตัวแจกจะมีอยู่ 2 ตัวด้วยกัน ตัวละครแรกนะครับก็คืออันเบโดนะครับนักเวทสายสีเขียว ตัวละครที่2นะครับก็คือนาเบลัน Ranger สายสีฟ้านะครับ2ตัวละครนี้นะครับจะยืนพื้นและควรปั้นในช่วงแรกเลยนะครับ เหตุผลแรกนะครับ มาดูตรงหัวข้อ Conquest ครับสำหรับหัวข้อนี้นะครับจะเป็นกิจกรรมอัปเกรดตัวละครนะครับก็จะมีอาเบโดกับนาเบลันนั่นเอง หลักๆเนี่ยก็จะได้เศษตัวละครนะครับรวมไปถึง Arc Light Arc Light ในเกมนี้นะครับอธิบายให้เข้าใจง่ายละกันก็คือการ์ดตัวละครนั่นเองนะครับซึ่งการ์ดตัวละครนะครับก็จะมีแบบการ์ดทั่วไปกับการ์ดตัวละครเฉพาะครับแน่นอนครับว่าการ์ดตัวละครเฉพาะเนี่ยดีกว่าการ์ดธรรมดาทั่วไปแน่นอนนะครับจะสามารถเรียกประสิทธิภาพของตัวละครนั้นเก่งขึ้นกว่าเดิมครับจุดต่อไปที่เราต้องโฟกัสนะครับก็คือ Expedition ทางด้านขวานะครับ สำหรับหัวข้อนี้นะครับก็จะเป็นการเคลียร์ด่านไปเรื่อยๆนะครับและถ้าเกิดเราเคลียร์ด่านนะครับและดาวครบเนี่ยเราจะได้เศษนาเบลันนะครับรวมไปถึงเศษอาเบโดด้วย ซึ่งการเคลียร์ด่านนะครับก็จะมีระดับ Easy Hard แล้วก็ Hell นะครับเราสามารถไล่ระดับไปได้เลย สำหรับเศษตัวละครที่เราได้มานะครับเราสามารถอัพดาวเพิ่มได้นะครับอย่างเช่นอาเบโดจุดต่อไปที่สำคัญนะครับและเราควรโฟกัสมากๆเลยคือ Supreme One ครับคือเกมนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ต้องอัพตัวละครอย่างเดียวนะครับเราจำเป็นจะต้องอัพเลเวลตัว host หลักของเราก็คือไอกูโกนนะครับสามารถเลือก skill ใส่ได้ด้วยนะครับสำหรับไอเทมที่เราจะใช้อัพเลเวลไอกูโกนะครับจะเป็นคัมภีร์หน้าตาแบบนี้นะครับซึ่งหลักๆเนี่ยก็จะหาได้จาก Quest Guild นะครับแล้วก็ซื้อจากร้านค้าเอง ส่วนตัวละคร host หลักนะครับหรือว่าไอกูโกเนี่ยจะมีค่า status ด้วยนะครับเวลาเราอัปเกรดซึ่งเราสามารถดูเลเวลได้นะครับตรงด้านขวาบนเห็นไหมตอนนี้เลเวล82นะครับ ส่วนจุดยิบย่อยอื่นๆนะครับก็คือการทำกิจกรรมด้านขวาบน จริงๆมันจะมีกิจกรรม 7 วันด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้น่าจะหมดไปแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นรายละเอียดยิบย่อยและลงลึกกว่าเดิมนะครับ เช่น แนวทางการจัดทีม หรือเลือกปั้นตัวไหนช่วงต้นเกม อันนี้เนี่ยผมก็จะทำคลิปแยกให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการปล่อยบอทเล่นเกมหลายจอ ผมขอแนะนำแอปนี้ครับ UgPhone แอปนี้จะทำให้เพื่อนๆปล่อยบอทเล่นเกมกี่จอก็ได้ ไม่กินแบต ไม่กินสเปคมือถือ เพราะเล่นผ่านระบบ iCloud แพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับก็คือ GVIP สามารถเล่นเกมได้ลื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเกม m i 4 The Ragnarok Night Co ราคารายเดือนเพียง 200 กว่าบาท ตกวันละไม่ถึง 10 บาท ถ้าเพื่อนๆสนใจ ผมจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ เอาละครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นเนื้อหาสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับไกด์มือใหม่นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จุ๊บจ้า